โชโกโบดีโชโกโบ
ตั้งใจเขียนฮิวโก้ ตั้งใจ แม่บอกว่าเวลาเขียนห้ามพูดไงลูก ห้ามพูดห้ามร้องเพลง ตั้งใจเร็วๆเข้า
ไอ ไอ
เงียบๆลูกเงียบๆเงียบๆ
เดี๋ยวถ้าแถวสุดท้ายแม่ช่วยนะครับ
หืมได้ครับ เขียนสวยๆนะ ตามเส้นประเลยนะ
No little man no.
เงียบๆตั้งใจเขียน
ดิ้งดิ้งดองดองดิ้งดองดองดิ้งดองดอง